ตรงนู้นเป็นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์เห็นไหม
ตรงนู้นไหมครับสีชมพู
ด้านหลัง อืม สีชมพูอาคาร
เมื่อก่อนรู้เปล่าว่าหนูเจอหนูไปแข่งขันตรงตรงนู้นครับ
ได้ เอ้า ได้ได้อะไรบ้าง
ไปแข่งขัน
แข่งขันอะไร
ตั้งหุ่นยนต์ครับ
สร้างหุ่นยนต์ได้ไหม ได้รางวัลไหม
เอาหลองเดือดไรมาจ้างครับ
โอ้ ได้ไหม
ครับ
อืม นี่เข้าแบบคานแล้ว
เริ่ม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องติวครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมกรชัยนะครับ กับน้องติวก็ เมื่อเช้าเราไปไหนมาติว
ไปที่ต่อมาครับ
ซื้อของมา ซื้ออะไร ก็จะมี พวกบานซิงค์เนาะ
ครับ
บานซิงค์แล้วก็ ซิงค์คืออ่างล้างจานนะ แล้วก็บานประตู บานถังแก๊ส แล้วก็มีตัวนี้ คิ้ว เขาเรียกคิ้วใช่ไหม
คิว
คิ้วอลูมิเนียม
คิวเนียมครับ
เราใช้คิ้วอลูมิเนียมเนาะ ก็เดี๋ยวไปให้ทีมงานช่างไปต่อครัวด้านหลังนะครับ
ครับ ครับ
นี่เราอยู่ที่บ้านเดี่ยวที่ไหนลูก
เดาะตันครับ
เกาะจันทร์ครับ เกาะจันทร์ ก็ ตอนนี้เราก็มาจอดหลังเนี้ยหลังที่สอง
อย่างที่สอง
เกาะจันทร์ เดี๋ยวไปดูด้าน ไหนกันนี่ เห็นไหมด้านหน้าก็มีปลูกหญ้า ถูกแล้ว
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าเรียบร้อย มีต้นสนฉัตรนั่นน่ะ
ต้นตัดด้วยครับ
อืม เดี๋ยวไฟก็ต้องเปิดทิ้งไว้
เปิดทิ้งไว้
นี่มาดูหน้าบ้าน ดูหน้าบ้าน อ่ะดูหน้าบ้านสวยไหม
สวยครับ
เออ
บังครับ
ครับผม
ตะดำหน่อยครับ
ครับ
ตั้งตั้งตรงนี้มาดีอย่างแล้วครับ
ช่าง
บ้านตั้งบ้านตรงนี้มาดีอย่างแล้ว
โอ้โน่นๆกำลังหลังนู้นหลังที่สี่เห็นไหม
ครับ
หลังที่สี่ก็ เอ่อเข้าแบบคาน รู้จักคานไหมที่รู้จักคานไหม
แบบ ครับ
คานมันก็ขึ้นมาจาก ตอหม้อแล้วก็มาเป็นคาน เป็นโครงสร้างอ่ะ โครงสร้างโครงสร้างเราจะแข็งแรงเป็นคานเนาะ
ครับ
คานแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแผ่นพื้น ก่อนวางแผ่นพื้นเราจะใส่ระบบอะไรก่อน
จุดบวก
กำจัดปลวก เออ ใช่ กำจัดปลวก เราจะวางระบบกำจัดปลวกก่อนแล้วก็วางแผ่นพื้น อ่า เดี๋ยวปูนก็น่าจะเข้าประมาณวัน วันพุธ
วันพุธ
เฮ้ยวันพุธต้องเดี๋ยวต้อง จองปูนนะเนี่ย อืมเรื่องจองปูนละ
วันพุธหนูไปโรงเรียนครับ
โอเค เดี๋ยวพ่อจองปูน อืม พรุ่งนี้ก็พุธแล้วนี่ <laughs> ส่วนหลังนี้ หลังหลังที่สาม
อย่าง อย่างที่สาม
ก็ คุยกับช่างฝ้าแล้ว เดี๋ยวจะเอาฝ้ามาใส่เพราะเขาร้อยสายไฟแล้ว ระบบไฟร้อยเรียบร้อยแล้วก็จะเอาช่างฝ้ามาใส่เนาะ
ครับ
อืม จะไปดูกัน
ไปเดินตื่น
นี่หลังที่สามครับนั่นหลังที่สองหลังที่หนึ่ง
หลังที่สามหลังที่หนึ่ง
หลังที่หนึ่งหลังที่สองรถจอดอยู่
หลังที่หนึ่งหลังที่สอง
นี่หลังที่สาม
อันนี้ยังที่จำได้ไหมครับ
อืม นี่เขาเอาแบบมาแล้ว
แบบ
แบบแบบคาน
แบบการ
อืม
ตั้งตั้ง ตั้งตั้งอันนี้ดูออกครับแบบ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
เนี่ยแบบคาน
แบบตาล
เออ ตรงนี้ก็เป็นพวกเหล็กนะทำระเบียงนะ
ตะเบียงได้ไหมครับ
อืมใช่ใช่ อืม อ่ะช่างเด็ดไปไหนครับเนี่ย ช่างเด็ดไปไหน ปูนเอาวันไหนไม่รู้เนี่ยพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ เข้าเข้าทันไหม <laughs> ตรงนู้นเป็นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์เห็นไหม
ตรงนี้ไหมครับสีชมพู
ด้านหลัง อืม สีชมพูอาคาร
เมื่อก่อนรู้เปล่าว่าหนูเจอหนูไปแข่งขันตรงตรงโน้นครับ
ได้เอ้า ได้ได้อะไรบ้าง
ไปแข่งขัน
แข่งขันอะไร
ตั้งหุ่นยนต์ครับ
สร้างหุ่นยนต์ได้ไหมได้รางวัลไหม
เอาหลองที่เหลือใจมาจ้างครับ
โอ้ได้ไหม
ครับ
อืม นี่เข้าแบบคานละ อืม นี่กระเบื้อง
กระเบื้อง
เป็นครอบเนี่ยครอบมุงกระเบื้อง
ชอบกระเบื้อง
อืม
เออทำไหนครับ
ครับ
พี่ตั้นไปไหนครับ
ไปโรงเรียนไง
ไปโรงเรียนที่ไหน
โรงเรียนที่ นู่นน่ะที่พนัสแหละ
เป็นนัดใช่ไหมครับ
อืม ครับผม อืม น้องจิวมาแข่งแล้วเนาะที่นี่
ครับมามามาเด่งเรื่องนานแล้วครับ
อืม ธงสีส้ม นักเรียนกำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ เรียนอยู่มั้ง
น่าเย็นอยู่
อืม อือฮะ
เตรียม ไว้รอ
พรุ่งนี้เทปูนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เตรียมบุญ
อืม
ได้เตรียมไว้รอเฉย
อืม ใช่ใช่ เพราะนั้นมา แมคโครดึงต้นไม้ออกล้มเห็นไหมเนี่ย
เห็นครับ
เออ
ไปไปดู คลิปต่อได้เลยครับ
ได้ไปดูคลิปอันเก่าได้ เห็นไหมเป็นป่าโล่งเลยนะตอนแรกเป็นหญ้ารกเลย
ร่อง ร่องมากครับ
อืม เดี๋ยวเราก็จะมาทำตรงนี้ต่อ
ตอนนี้ต่อน้ำมัน เจ็ดหลังได้ไหมครับ
อืมถ้าเพิ่มกี่หลังเดี๋ยวต้องไปถาม หุ้นส่วน
คุณตวนที่ไหนครับ
คือใครอะ <laughs> ใคร
<laughs> พี่ตันครับ
เอาพี่ตั้นแล้วใครอีก
หนูครับ
ใครอีก
ก่อน
แล้วใครอีก
แม่
<laughs> โอ้ ต้องถามหุ้นส่วนหลายคนเลยเนาะ
ครับ
อืม โอ้เนี่ยสวยไหมลองส่องดูปุ๊บมีไหมมีบ้านหลังที่ หลังที่หนึ่งมีลูกค้าแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
หลังที่สองก็
จะไม่มีหรอ
เรายื่นยื่นสินเชื่อหลังที่สามก็มี ยื่นสินเชื่อรอ หลังที่สี่ก็เตรียมขึ้นใช่ไหม
เตรียมด้วยเลยครับ
อืมเดี๋ยวเราก็ขึ้นตรงนี้ต่อ
หลังนะครับบ้านบ้านหลังหรือบ้าน
ครับ
ที่สร้างก่อนได้ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยกล้วยลูกใหญ่ไหมเนี่ย
ก็ลูกใหญ่ครับ
อ๋อกล้วยพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ยที่ยกเสาอ่ะ อืม เห็นช่างเขาตัดไปลูกใหญ่เลยนะ
ครับลูกใหญ่
กล้วยสุกอืมสุกแล้ว
ด้วยดุ
เนี่ยนี่ก็แก่แล้ว
บันไดต้องมี
อืม บันไดเตรียมตัด <laughs>
<laughs>
เออนะเดี๋ยว คือคืออัปเดตว่าวันนี้เขาผูกคานมัดคานแล้วลูกเนาะ
มัดการแล้วพรุ่งนี้ต้องไป
มัดคานพรุ่งนี้ก็เทคาน
เตะการ
เทคานก็ปุ๊บเทคานเสร็จก็
อีกอีกวันหนึ่ง
เด็กก็พอหลังจากนั้นก็ วันต่อไปก็มาแกะแบบแกะแบบเสร็จตอนบ่ายๆ ช่างระบบกำจัดปลวกก็จะเข้า มาติดปุ๊บปุ๊บ พอวันต่อไปก็เอาแผ่นพื้นมาวาง
แบบแบบพื้นแบบไหนครับ
แผ่นพื้น แผ่นพื้นนี่เป็นแผ่น ปูนไงลูก แผ่นพื้นที่เป็นแผ่นปูนมาวาง
อ๋อเป็นเป็นบูเป็นบูนใช่ไหมครับ
เออแล้วก็เอาไวเมดมาวางแล้วก็ เทพื้นเทพื้นแล้วตั้งเสา โอเคไหมเข้าใจไหม
อะไรครับ
โอเควันนี้ก็ สวัสดีก็ฝากด้วยนะครับติดตามด้วยช่องช่องไลน์ติวบอกดิ
ต้องสนใจทั้งบ้านครับ
โอเคครับ
ฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์
ครับผม โอเค ช่างกล้องก็บอกดีมาก
ดีมากครับ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย